คณะผู้บริหารและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
บรรเลงให้หมู่เฮาฟังม่วนๆเกินเมื่อตะกี้นะครับ
เจ้าก็เวลาประมาณ 9 นาฬิกาแล้วก็เก้าอี้ตรงทางทิศใต้นะเจ้าบริเวณด้านเป็นเลขในแต่ละ
เป็นสาวน้อยความสุขใจ ใครจากบ้านเรามาครั้งหนึ่ง รักเราที่ได้ครูจึงเปลี่ยนทั้งตัวก็อุ่น บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ในส่วนของผู้บริหารประจำการ มีผู้บริหารที่เข้ามาใหม่ นะคะทั้งในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ และในส่วนของโรงเรียนมัธยมเฮา34 6ก็มีผู้บริหารใหม่นะคะ ข้าเจ้าก็จะขอเริ่มที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ของเรา ซึ่งในวันนี้ทีมบริหารไม่ว่าจะเป็นทั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ และรองก็เป็นทีมบริหารใหม่ทั้งทีมนะคะ ในวันนี้จะขอ
เลขพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ นะครับก็ก่อนหน้านี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ มัธยมศึกษานะครับกรมสามัญเดิม ผู้เกษียณอายุไปแล้ววันนี้พวกเราทั้งสามนะทั้งท่านรองด้วยมาใหม่ทั้งคู่ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะก็จะดูแลในเรื่องของการศึกษาให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ท่านนะคะ ดิฉันนางนพมาศทองวิทยาพรค่ะ ตอนนี้มารับตำแหน่ง
ข้าเจ้า ผอ.โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมเจ้า
ต่อไปก็จะขอน้องๆนะเจ้า
สวัสดีครับ ผมมงคลกาวาวครับผู้อำนวยการโรงเรียนกาวิละวิทยาลัยครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุบารมีเป็นญาณะเป็นอย่างสูงนะเจ้า วันนี้นะเจ้าเราก็ได้รู้จัก
นะครับเสียงสวัสดีนะครับ ท่านที่สอง ท่านผอวิโรจน์ครับ กิจการบ้านโฮ่ง นะครับ ย้ายไปเชียงดาวมาสร้างเมืองสารปี ย้ายไปฝางมาเกษียณที่ หอพระ จากวาวีมาสันติสุขครับ สันติสุขเข้าน้ำบ่อหลวงเปลี่ยนเทพศิรินทร์คนเนี้ยครับ เรียนน้ำบ่อหลวงได้โรงเรียนน้ำบ่อหลวงมีเราก่อน จากไปพร้าวเสร็จเข้านวมินทร์ สมาท่านชมมากนะครับอาจารย์แล้วก็ที่ไปเชียงใหม่อยู่ที่บ้านกาด
จำมาได้จำได้ ก็ขอแนะนำแบบเตือว่าผมเองนั้นผมเคยเป็นครูครั้งแรกที่ฝางชะดูนะครับเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านได้มีความสุข ได้มีความเจริญมีความสุขในชีวิต ประสบด้วย จตุรพิธพรชัย
สนานการมาอย่างจะอี้กู้ปีเลยนะครับที่ท่านผู้บริหาร เราจะ เพิ่มรับฟังจากนักเรียนนักเรียนเพื่อวงฉลองความสุขจากเรานักเรียน
ได้เหมือนกันนะเจ้า ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะเจ้าแล้วก็เราก็จะได้ภาพหลังจากนั้นทุกท่านที่อยู่ในบริเวณที่แห่งนี้นะเจ้าก็จะได้
เพื่อที่คนนักขนาดนี้
ก็สามารถที่จะไป พักถุงนะเจ้าค่ะ
เอาวันครับสินค้า
ยุ่งยากแท้จริงคือหลวงเนี่ยคือการกระจายสังเกตเจ้าก็เป็นประเพณีที่สำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดเชียงกตัญญูนะเจ้าเพื่อที่จะนะเจ้าเพื่อที่จะได้
วันนี้ถือว่าได้มีการมาร่วม
เจ้าก็ขอในหลวง พาท่านไป เข้าไปเข้ามาห้องผ้าอย่างเดียว